I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมใหม่ของค่าย PG นะ ก็เป็นเกมซอมบี้นะทุกคนวันนี้ก็ปาทุนมา9,000นะครับข้าว99,000นะวัยรุ่นนะ มาจัดกันเลย bet 50เลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเจ็บคอ <laughs> จัดไปเลย bet 90ไปเลยไม่มี limit ลิควิกไม่มีลิควิกนะครับนะ <laughs> มาดูกันนะครับเกมซอมบี้นะทุกคนซอมบี้นะ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฟรีในฟรีจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนนะ แต่วายมาแล้วหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะสวยงามหรือเปล่า โอเค ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอแบบสวยๆหน่อยบักปอบมึงเอ้ยเกินไปกูนะนะครับนะ <laughs> โอเคนะกะว่าจะซื้อไม้เดียวเลยนะทุกคนนะ กะว่าจะซื้อไม้เดียวเลยจริงๆนะปาตุนมาสูบไปงั้นแหละมาโชว์นะทุกคน <laughs> โอเคสวยอีกแล้วนะครับ 2,400 เฮ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นนะทุกคนนะ มาดูกันนะครับว่าเราจะซื้อแค่ไม้เดียวหรือเปล่านะวัยรุ่น ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค 2,750 นะครับ <coughs> มาขอสวยๆไว้ก่อนอะไรก็ได้อะไรก็ดีขอแบบสวยๆ คูณ37เลยเว้ย เหลือตั้งกี่หมุนวะหน้า6หมุนนะทุกคนโอเค เฮ้ยฟรีจะซ้อนหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยอะไรเขียวๆอะไรเขียวๆโอเคนะครับอีก3หมุน โอ้โหอะไรวะเนี่ย วายมาอีกแล้วนะครับผมสวยครับ โอเคเป็นไปได้สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน หมุนสุดท้ายนะครับ โอ้โหแม่งยังไม่สุดว่ะ ยังไม่สุดว่ะไปต้องซ้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับนะมาซ้ำอีกหนึ่งรอบนะทุกคน ไปเบียดร้อยแม่งเลยมา โมโหโมโห มาโมโหมันต้องอุ้ยซี scatter นะทุกคนเฮ้ยไม่เคยได้มาก่อนว่ะเอาจริงล้อเล่นนะ <laughs> ล้อเล่นนะ โอเคนะครับยาวไป ขอจะหนักจะเต็มหน่อยเฮ้ยวัยรุ่น โอ้โห บักปอบอะไรวะนะ เกินไปวะนะเกินไป มึงจะซ้อนก็ซ้อนเถอะโอเคไม่สอนนะครับนะ ไปเบิ่งกันต่อนะวัยรุ่นนะ จัดหนักจัดเต็มนะครับโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอเค โอเค วายดอกนี้สวยครับ เอ้ย เอ้ยหลอดเขียวๆอะอะไรวะหน้าลงมาเถอะลงมามันไม่มาจริงเว้ย หลอดวัคซีนนะทุกคนนะไม่มานะ เราซื้อไปเท่าไหร่วะ 7,500 นะ โอ้โหมันจะมาทำเพื่ออะไรวะนะ มา ไหลไปยาวไป อ่ะโอเคก็หยุดไปเลยนะครับ 6,570 อย่างน้อยก็ถ้าโดนก็โดนไม่เยอะแล้วว่ะไม่น่าจะโดนด้วยนะ เราไม่ว่าหมดนี่ไม่โดนแน่แล้ว วายมาแล้วทุกคนสวย ยาวไปครับยาวไปคูณ75เป็น 3,750 วายหวานเจี๊ยบไปดิ โอ้โหอย่างสุดทุกคนอ้าวก็หยุดไปเลยก็หยุดไปเลย ของแท้ของแท้ มาแบบนี้ก็รู้เรื่องดิครับวัยรุ่น จะฟินซ้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนนะ แต่ว่าเบส 7,500 นะทุกคนเฮ้ยขออภัยซื้อไป 7,500 นะถ้าฟรีในฟรีนี่มึงเอ้ย พะโล้เลยนะ อ่ะโอเค big win อีกรอบนึงนะครับ 2,600 ไปกันต่อเหลืออีก3หมุน เป็นเกมที่ว่า scatter แม่งลงมาโคตรบ่อยเลยนะเกมนี้นะ บักปอบ อ่ะโอเคก็ได้อยู่นะทุกคนถือว่าแตกนะซื้อไป 7,500 นะครับ เราซื้อไป 7,500 นะทุกคนนะถือว่าแตกนะครับ 22,000 หวานเจี๊ยบนะครับนะก็ไม่ไปต่อแน่นอนใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มาหวานบานบันแบบ